รู้สึกมือหนักๆกำแล้วก็จะปวดทำยังไงดีครับ ให้เรานะครับนำผ้านะครับมาม้วนนะครับ แล้วค่อยๆนะครับ บีบกำเท่าที่ได้นะครับผมนะ บีบค้างไว้ 1 2 3 4 5 แล้วก็ปล่อย ความแรงเอาเท่าที่ได้นะครับผมถ้าคุณบีบแล้วปวดนะครับ ให้ผ่อนความแรงมาระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็ลองบีบเกร็งค้างไว้ดูนะครับทำประมาณสัก 10-20 รอบนะฮะต่อมานะครับผมให้คุณนะครับค่อยๆยืดนิ้วนะครับทั้ง 5 นิ้วนะครับผมเริ่มจากอันนี้นะครับ นิ้วโป้งค้างไว้เหยียดขึ้นมา 1 2 3 4 5 แล้วก็ปล่อยนะครับ มานะครับให้คุณนะครับ ยืดนะครับนิ้วทั้งหมด 5 นิ้วนะครับเริ่มจากนิ้วโป้งนะครับเนี่ยฮะเหยียดค้างไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วค่อยๆมานิ้วชี้นะครับผมยืดค้างไว้นะครับ ประมาณสัก 10 วินาทีแต่ละนิ้วนะครับ อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยฮะมันจะตึงบริเวณช่วงนิ้วของเรามากนะครับผมและทุกนิ้วให้ยืดค้างไว้ทุกนิ้วนะครับผมต่อมานะครับผมถ้าใครมีเครื่องนวดนะครับ ให้ใช้เป็นเครื่องนวดนะครับเนาะมานวดตรงแถวๆช่วงฝ่ามือหรือนิ้วมือได้นะครับผมแนะนำเป็นตัวนี้จะดีนะครับผมตัวนี้เอานิ้วสอดไปปั๊บแล้วก็กดปุ่มนะครับ มันก็จะค่อยๆนะครับ นวดนิ้วของเราทั้งหมดเลยนะครับผมกดไปปั๊บมันจะทำการนวดตั้งแต่ช่วง ฝ่ามือนะครับ ลงมาที่นิ้วมือทั้งหมดเลยนะครับ มันจะสามารถปรับอุณหภูมินะครับ ปรับความแรงความหนักได้ทั้งหมดนะครับ ให้คุณนวดอยู่ในเครื่องนวดประมาณสัก 10-20 นาทีนะครับผมนะเอาตัวยางมาคล้องแบบนี้นะครับ แล้วค่อยๆเหยียดออกมานะครับ แล้วค่อยๆหุบอย่างนี้ก็จะเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อที่นิ้วได้นะครับผมลองทำกันดูนะครับ